โมซาซอร์ นักล่า ฉายาทีเร็กซ์แห่งท้องทะเล ในหนังชื่อดังเรื่อง จูราสสิคเวิลด์ เราจะได้เห็นไดโนเสาร์ตัวหนึ่งกระโดดมางับฉลามขาวขนาดใหญ่ที่ถูกแขวนเอาไว้ เจ้าตัวนั้นคือโมซาซอร์ เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทกิ้งก่าทะเล ซึ่งเคยเป็นนักล่าที่โหดและดุร้ายที่สุด จนทะเลในยุคที่มันอยู่อย่างยุคครีเทเชียสกลายเป็นสุดยอดทะเลแห่งความตาย เพราะเต็มไปด้วยเจ้าโมซาซอร์ขนาดหลากหลายชนิด จนได้รับฉายาว่า ทีเร็กซ์แห่งท้องทะเล เรื่องราวของมันชักน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักกับมันดีกว่านะครับ โมซาซอร์ มีความหมายชื่อคือ ราชากิ้งก่าแม่น้ำมิวส์ เป็นกลุ่มกิ้งก่าทะเลคล้ายงูในวงศ์โมซาซอเด ที่เคยมีชีวิตอยู่ปลายยุคครีเทเชียส เชื่อว่ามีวิวัฒนาการมาจากสัตว์กลุ่มกิ้งก่าและงูที่รู้จักกันว่าเอกาโลซอร์ ช่วงต้นยุค และหลังจากที่มีการวิเคราะห์วิวัฒนาการของมัน โดยดูโครงสร้างขากรรไกรและกะโหลกศีรษะที่ยืดหยุ่นได้ ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ากิ้งก่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นญาติใกล้ชิดกับงู โมซาซอร์เป็นญาติห่างจากไลโอพัวเรดอนและไพโอซอร์ แต่โมซาซอร์ยาวกว่ามาก และโมซาซอร์อาศัยกระจายไปหลายส่วนของโลก เพราะในยุคที่มีระดับน้ำทะเลสูง เรียกว่าน้ำทะเลไปถึงไหน เจ้าสัตว์กลุ่มนี้ก็ไปถึงนั่น ดังจะเห็นได้จากการมีการค้นพบฟอสซิลในหลายพื้นที่ ทั้งในอเมริกาเหนือ ได้แก่แคนาดาและสหรัฐ ที่พบในหลายรัฐซึ่งเคยเป็นเส้นทางทะเล นอกจากนี้ยังพบในเนเธอร์แลนด์ สวีเดน แอฟริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และเกาะเวกา นอกชายฝั่งขั้วโลกใต้ โดยพบฟอสซิลครั้งแรกในเขตเหมืองหินปูนในเมืองมาสทริกต์ของเนเธอร์แลนด์ ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ และหลังจากฟอสซิลที่ค้นพบทำให้ทราบว่าสกุลที่ใหญ่ที่สุดคือไทโลซอรัสฮอฟมานี โมซาซอร์เป็นกิ้งก่าทะเลที่ว่ายน้ำเก่ง และสามารถปรับตัวได้ดีเพื่ออยู่ในเขตทะเลน้ำตื้นและอบอุ่น และถึงแม้จะออกลูกในน้ำ แต่ก็ออกลูกเป็นตัว ไม่ต้องขึ้นฝั่งเพื่อไปวางไข่เหมือนเต่าทะเลทั่วไป ส่วนอาหารสามารถกินได้ทุกอย่าง รวมถึงพวกทากทะเล หอยและสัตว์ทะเลอื่นๆ เพราะมีฟันที่แข็งแรง ตัวเล็กสุดมีขนาดยาวประมาณ ห้าถึงเก้า เมตร ในวงศ์ย่อยฮาริซอร์ ส่วนตัวที่ใหญ่ที่สุดยาวระหว่าง สิบหกจุดแปด ถึง ยี่สิบ เมตร คือไทโรซอรัส แต่นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังหลายคน และข้อมูลจาก บี บี ซี เชื่อว่ามันไม่ได้ยาวแค่นั้น และเป็นไปได้ที่อาจยาวถึง สามสิบ เมตร หรือหนักราว ห้าสิบแปดถึงเจ็ดสิบสี่ ตัน และเชื่อว่าอาจเคยกินไดโนเสาร์มาแล้ว เนื่องจากกรามที่แข็งแรง มันจึงสามารถกัดเหล็กชั้นหนาจนขาดได้ และบางทีมันอาจว่ายน้ำได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งเหยื่อที่ตกเป็นอาหารของโมซาซอร์ ก็คือปลาฉลามขาวขนาดยักษ์ หมึกยักษ์ หรือแม้แต่โมซาซอร์ด้วยกันเอง โดยโมซาซอร์มีชีวิตอยู่ช่วง หกสิบห้าถึงแปดสิบเก้า ล้านปี ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปพร้อมทฤษฎีอุกกาบาตชนโลกนั่นเอง เรามาทำความรู้จักกับสัตว์ในตระกูลโมซาซอร์ อย่างโมซาซอรัสกันเถอะครับ โมซาซอรัส สัตว์ทะเลดึกดำบรรพ์ตระกูลโมซาซอร์ ลำตัวยาว เก้าถึงสามสิบ เมตร บางตัวหนักมากกว่า สิบห้า ตัน โครงสร้างขากรรไกรและกะโหลกศีรษะที่ยืดหยุ่นได้คล้ายงู ทำให้พวกมันสามารถกินเหยื่อทั้งตัวได้แบบสบายๆ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า หอยแอมโมไนต์ ฉลามดึกดำบรรพ์พันธุ์ยักษ์ สัตว์หัวเล็กแต่ตัวใหญ่ พลีซิโอซอร์ และแม้แต่โมซาซอร์ด้วยกันเอง แรงกัดของพวกมันไม่ธรรมดา การงับหนึ่งครั้งสามารถฉีกร่างกายของเหยื่อให้ขาดเป็นสองท่อนได้ในทันที ใช้วิธีดักซุ่มเพื่อรอใช้จังหวะจู่โจมอย่างรวดเร็ว โดยที่เหยื่อไม่ทันตั้งตัว เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลโมซาซอร์ หรือโมซาซอรัสที่เอามาฝากกัน ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณนะครับ